สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะไป ซ้อมรถที่สนามพนมนะครับจะเอาพิงกี้เนี่ยไป test ฝาตัวใหม่ ว่ามันจะแรงกว่าเดิมไหมหรือยังไงนี่ครับฝาตัวใหม่ของเจ้าพิงกี้ให้ดูกันเลยนะครับไม่มีกั๊กนะครับผม เนี่ยไม่มีอะไรมากครับฝาผม เนี่ย ไม่มีอะไรเยอะแยะเลย แต่ สิ่งที่จะเอาฝามาให้ดูแล้วก็ให้เป็นเกร็ดความรู้ในวันนี้ก็คือเจ้า ทริคตรงนี้นะครับผมทริคตรงนี้นี่มีใครเห็นไหมว่าผมเอาอะไรมาขันใส่ไว้ รู้ไหมว่าผมเอาอะไรมาขันใส่ไว้ ไอ้เจ้าสิ่งที่ผมเอามาขันใส่ไว้ก็คือคอท่อไอเสียนั่นเองนะครับแต่ว่า ผมจะมีแม่แบบของผมอย่างเช่นถ้าลูกค้าใช้ฝาของผมใช้ท่อของผม ผมก็จะมีแม่แบบเอาไว้วัดอย่างนี้เวลาแยงไอเสียนะครับแยงเพื่ออะไรนี่เวลาท่อมันใช้งานจริงมันจะมีส่วนโค้งมาใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ยแต่ส่วนโค้งเราตัดออกอ่ะช่างตุ๊กหยิบส่วนโค้งมาให้ดูหน่อย เนี่ยครับ ตัดออกนี่อย่างนี้เลยท่อสูตรอ่ะหรือท่อผาก็เหมือนกันจะเป็นโค้งนี้ใช่ไหม อ่ะส่วนโค้งนี้ตัดออกไม่เอาไม่เอาเพื่อผมจะได้เล็งดูนะครับผมเนี่ย เล็งดูเลย ในรูเนี่ย ว่า เวลาเปิดไปแล้ว มันตรงไหมนะครับ คอท่อไอเสียไปบดบังทางออกของไอเสียหรือเปล่านะครับผม เนี่ยเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยคือตรงกันเลย ไม่มีการบดไม่มีการบังนะครับถ้ามีประเก็นก็ต้องเอาประเก็นใส่แล้วแยงไปด้วยแต่ถ้าไม่มีประเก็นอย่างเงี้ยใส่กาวอย่างเงี้ยก็โอเคผ่านเลย นี่ แล้ววันนี้ก็มาแนะนำอีกอย่างหนึ่งของดีครับผม เบามาก เบา หินใหญ่ๆอย่างเงี้ยน้ำหนักเบามากๆนะครับ อันนี้คือแบตวันท่าทรายที่ผมใช้นะครับ ขนาดแบตบอกเลยว่าแอมไม่เยอะประมาณ หกถึงเจ็ด แอมป์แค่นั้นเอง แต่ข้อดีคือโอ้โหเป็นแบตสั่งประกอบมานะครับ เป็นแบตสั่งประกอบเนี่ยไอ้กรอบนอกเนี่ยหลอกไว้เฉยนะครับข้างในเป็นอะไร ต้องไปหาข้อมูลกันเอาแต่ ที่แน่ๆเลยแบตลูกนี้สิบหกโวลต์ แล้วก็สามารถใช้เครื่องชาร์จแรงๆแบบ fast charge อัดเข้าไปได้เลยครับอ่ะช่างตุ๊กมาดูหน่อยสิบหกโวลต์จริงหรือเปล่านะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูว่าสิบหกโวลต์จริงไหมนะครับ เนี่ยครับ สิบหกจุดหก โวลต์เลยนะครับผม สิบหกจุดหก โวลต์ โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูอะไรอะไรต่อช่างตุ๊กล้างฝาแล้วก็เช็ควาล์วรั่วเลยจะไปแล้วเพราะว่าสนามพนมเนี่ย ตอนนี้บ่ายหนึ่งแล้ว สนามพนมมันห่างประมาณสี่ชั่วโมงกว่าจากเนี่ยห้าโมงกว่าน่าจะไปถึงนะครับผมวัยรุ่นโลโก้แดง มาแล้ววัยรุ่นโลโก้แดงมาแล้ว ใครที่สั่งไว้รอรับได้เลยนะครับใครที่สั่งไว้ ส่วนคอกอง พี ซิก นะครับผมออกแบบมาใหม่นะครับสองขนาด บอกเลยว่า ผมลองแล้วแม่งเด็ดจริงนะเพื่อนๆนะ ลองแล้วเด็ดจริง ไปเดี๋ยวไปดูเจ้าพิงกี้กัน โอเค ตอนนี้เจ้า พิงกี้ก็ นี่เตรียมจะออกเดินทางไปแล้วครับผมสเตอร์พอไหม อันนี้อันนี้ใช้สเตอร์ร้อยเมตรไล่อยู่ใช่ไหมสเตอร์เตรียมเตรียมไปแล้วใช่ไหมเตรียมหน้าเตรียมหลังไปครบ นี่นะครับพิงกี้ เนี่ยเวลาจะไปซ้อมรถก็ประมาณนี้แล้วรถตู้เราพังนะครับรถตู้เราพังนะเพื่อนๆ ก็เลยต้องเอารถยนต์ไปเนี่ย ต้องห่อกันเยอะแยะเลยเนี่ยเอารถยนต์ไป ก็ ยังไง ฝากเพื่อนๆเชียร์เราด้วยนะครับผมเชียร์เราด้วยใกล้ถึงเวลาจัด สิบอันดับประเทศไทยแล้วยังไงก็จะทำให้เต็มที่นะครับผม ไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Like an earthquake.